ตามความเชื่อของผู้คนชาวแดนอาทิตย์อุทัยที่ก็ว่ากันว่าไอ้เจ้าคูบิคาจิริเนี่ยมันก็คือภูตผีที่มีความชื่นชอบในการกินศีรษะของคนตายเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้งสีของดวงตาและสีของผิวหนังของพวกมันนั้น ก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีเดียวกันกับสีของคนตายที่พวกมันได้กินเข้าไปนั่นแหละ ส่วนผมเผ้าของพวกมันก็จะยาวรุงรังเป็นกระเซิงเชียว ชนิดที่ว่าไม่เคยเจอหวีมาก่อนเลยละมั้ง และพวกมันนะก็จะมีเสื้อคลุมสีขาวไว้สวมใส่แถมยังไม่มีขาอีกต่างหากนะ คูบิคาจิริมักจะปรากฏตัวให้เห็นในช่วงวันเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงโดยที่มันเนี่ยจะแอบซ่อนตัวอยู่รอบๆบริเวณสุสานซึ่งถ้าเกิดว่ามีศพสดๆใหม่ๆถูกนำมาฝังไว้พวกมันก็จะทำการขุดคุ้ยศพนั้นขึ้นมาเพื่อกัดกินเป็นอาหาร อันโอชะโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนของศีรษะนี่เรียกได้ว่าเป็นที่โปรดปรานของพวกมันเป็นที่สุดเลยล่ะครับ และการกัดกินอย่างตะกละตะกรามของพวกมันนั้นก็มักจะทำให้เกิดมีเลือดสาดกระเซ็นกระเด็นไปทั่วบริเวณเลยทีเดียว สำหรับการถือกำเนิดเกิดขึ้นมาของคูบิคาจิรินั้น ก็จะมีอยู่สองทฤษฎีนั่นก็คือข้อแรก มันได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากคนที่ตายที่ถูกฝังโดยไร้ซึ่งส่วนของศีรษะ เมื่อกลายเป็นภูตผีไปแล้วพวกมันจึงได้ออกตามล่าหาหัวของศพที่ยังสดๆใหม่ๆในสุสานนั่นละ่ะ และข้อที่สองก็คือคูบิคาจิริเป็นวิญญาณของผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนทำให้อดตายในช่วงที่เกิดภัยพิบัติขึ้นหรือเป็นผู้สูงอายุที่ทุพพลภาพที่ถูกปล่อยปละละเลยจนกระทั่งได้เสียชีวิตลงซึ่งแรงแค้นเหล่านี้นี่เองที่ผลักดันให้พวกเขาเหล่านั้นได้กลายมาเป็นภูตผีที่คอยตามล่าเหล่าผู้ที่ปล่อยให้พวกเขานั้นได้ตายไปอย่างไม่ใยดีโดยการขุดคุ้ยหลุมศพเหล่านั้นขึ้นมากัดกินศีรษะมันซะเลย เพื่อเป็นการล้างแค้นที่แน่นอกอยู่นั่นเองแหละครับ นายท่าน